หนีร้อนไป camp car ที่ Beach House Camp พัทยากันครับ สายแคมปิ้งที่อยากลองหยุดตอกสมอ อยากพักสมองชิลๆกับที่พักสไตล์รถบ้าน แต่ได้บรรยากาศ feel แคมปิ้งเหมือนกันนะครับ ติดชายทะเลมีสระน้ำให้กระโดดโลดเต้น พร้อมกับที่นั่งสบายๆ มีเคาน์เตอร์บาร์ให้บริการ ดื่มชิลๆรับลมทะเลเบาๆ ได้อย่างเต็มปอด กับโซนใหม่ล่าสุดที่ Beach House Camp พัทยา
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Beach House Camp เนาะ ที่โซนที่สองครับเป็นโซนใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งผมถือว่า <laughs> เพื่อนบอกว่าผมนี่เป็นคนแรกที่เขามาพักเลยครับ แล้วเพื่อนก็ โอ้ทำใหม่อย่างสวยงามเลยทุกคนโอ้เล่นนงเล่นน้ำได้นะ แบบว่าพาเด็กๆ พาครอบครัวมาแบบว่าสังสรรค์ปาร์ตี้กันได้เลยทุกคนโอ้โหดูดิ มีฮอตอันมองอัน ผิงไฟก่อกองไฟนะสไตล์แคมปิ้งรถบ้านนะ มีที่พักนั่งชิล มีอัน โต๊ะสนุกเกอร์ มีฮอตของคาราโอเกะครับพี่น้อง <laughs> เรามีครบอีหลีนะเออ แต่ว่าตอนนี้ครับผมกำลังสิเดินทางไป โซนที่หนึ่งนะ โซนที่หนึ่งก็สวยมากๆเลย จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวออกเดินทางไปดูโซนที่หนึ่งกันครับ
มาถึงพัทยาทั้งทีนะครับ อยากเปลี่ยน feeling ในการนอน แต่ได้ความสะดวกสบาย ใกล้ชิดกับทะเล สัมผัสกับธรรมชาติที่มีความเป็นส่วนตัวสูง แนะนำให้ลองมา camp car ที่นี่สักครั้งครับ ซึ่งโซนที่ หนึ่ง ห่างจากโซนที่ สอง ไม่กี่ร้อยเมตรก็มาถึง
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาถึงแล้วกับโซนที่หนึ่งนะครับของ Beach House Camp นะฮะและ รถที่ผมได้ก็คือคันนี้ <laughs> เบอร์ศูนย์เก้า โอ้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ เอา โอเค ดีนะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับรถบ้าน <laughs> ไม่งั้นน่าจะแย่ ปึ๊บโอเคครับ อ่าด้านในเป็นแบบนี้ หูยเตียงนอนคือดีมากทุกคน เอา โอ้ยสบายฉ่ำละคืนนี้บอกเลยโอ้แล้ววิวดีอ่ะ เนี่ย ตรงกระจกก็เป็นแบบว่าเห็นสามารถมองเห็นทะเลได้เลยนะ โอ้โห เพื่อนเอาแอร์เป็นแอร์บ้านละมาติดอ่ะนะฮะวิวดีเลย ที่ล้างจาน ล้างได้จริงไหมไม่น่า แต่ตรงนี้ก็คือ ชงกาแฟได้แน่นอนครับเสียบปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เหมือนบ้านทั่วๆไป เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับ อืม ชักโครก นั่งได้สบาย นะ ส่วนนี้ก็เป็น ห้องอาบน้ำ เลย โอ้ดีดีแล้วแบบว่า feeling แบบว่า ใครที่ลงน้ำทะเลอ่ะ เขายังมีนี่นะเดี๋ยวพาไปดู เวลาคนที่เล่นน้ำทะเลมานะแบบว่า กลัวตัวเปียกไงย่านตัวเปียกก็เลยต้องมีห้องอาบน้ำส่วนตัวครับ นี่เลยครับนี่ ห้องอาบน้ำส่วนตัว open air นี่ นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะต้องเล่นน้ำทะเลนะครับข้ามคืนนี้ โอเคดีแต่ตอนนี้ขอชิวๆก่อนแล้วดูบรรยากาศรอบๆว่าเราจะมีกิจกรรมหรือว่าทำอะไรได้บ้างณสถานที่แห่งนี้นะครับผมโอเคครับ
อากาศเมืองไทยช่วงหน้าร้อนถือว่าร้อนมากๆเลยนะครับแต่ถ้ามีต้นไม้ปกคลุมแบบนี้ให้ความร่มเงาร่มรื่นมันก็ยิ่งทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายบรรยากาศสบายๆมาพร้อมกับความเงียบสงบผู้คนไม่พลุกพล่าน ถ้าได้เครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วคงชื่นใจไม่น้อยเลยทีเดียว
มาครับทุกคน แดดลมลมตกแล้วก็ เราจะมาดื่มน้ำผลไม้กันนะครับ เหมือนใช่เหรอนะ อือหือ อืม อืมส้มเลิศอืม อืม ส้มดีเลย โหชื่นใจมากเลย อากาศมันร้อน มันร้อนแล้ววันนี้คือ ความสดชื่นมันหายไป นะ ต้องมาเติมน้ำซะหน่อย อืม ชื่นใจครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปเล่นทะเล ไป ไปครับทุกคน ไปย่างเล่นนั่นชายหาด หาดจอมเทียน <laughs> โอ้นานแค่ไหนแล้วนี่ที่ ไม่ได้มาเดินริมหาดแบบนี้เนาะก็ แปลกดีเหมือนกันนะปกติกางเต็นท์เข้าแต่ป่า ขึ้นแต่ดอยเข้าแต่ดง นี่ครับเป็นการย่างทะเลในรอบ หลายปีแล้วปีนึงแล้วมั้ง จำได้ว่าตอนที่ เอารถบ้านนะเนาะ รถทริปรถบ้านสิบวัน ตอนนั้นก็อยู่แต่ทะเล <laughs> สดชื่นครับ อากาศดีแดดร่มลมตก มาพัทยามากี่ครั้งแล้ว นับไม่ถ้วนเลยครับ แต่ผมก็ยังชอบอยู่ดีนะ ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ขับรถสองชั่วโมงนิดๆก็มาถึง บรรยากาศริมทะเลเมื่อก่อนเป็นอย่างไร ในทุกวันนี้ก็ยังเป็นเช่นเคยครับ ผู้คนมากหน้าหลายตาก็ยังคงมุ่งมาท่องเที่ยว มุ่งมาสัมผัสพัทยาก็ยังมีเสน่ห์ของพัทยาเช่นเคย สมแล้วที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
ที่พักของเรามันสวยมากนะ แล้วคนเล่นน้ำเยอะมากเลย ขันบ่เล่นน้ำที่สิมาบ่ฮอดครับ ไป ว้าว โอ้ เค็มดีแท้ น้ำทะเลบ้านไหนไม่เค็มใช่ไหม ชื่นใจไป เออ แต่ชิลดีเหมือนกัน เอาสบายใจ เดียว ผู้เดียว <laughs> ม่วนได้อะ หยุดไลฟ์วะ คนเดียวก็สนุกได้ครับทุกคน ชำระน้ำเค็ม ออกจากร่างกายนะครับ อาบน้ำแบบ outdoor ข้างรถบ้านนะนะ เออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ ได้เล่นน้ำทะเลได้ อาบน้ำอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ สั่งแนวกินมากินได้บัดเนี่ย ที่พักเพิ่นก็สิมีอันให้สแกนเนาะว่า เป็นอาหารน่าสิเป็นร้านข้างๆนี่แหละ ผมก็เลยสั่งมาอย่างสองอย่างครับ เดี๋ยวมาลองซิมกันเบิ่งครับว่า อาหารเย็นของเรามื้อนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ รอกินข้าวกันครับ
มาแล้วครับ พี่น้องป้องปายทุกคนอาหารมื้อนี้นะครับผม โอ้โห เบิ่งปู ปูหนึ่งครับพี่น้องปูม่าเด้อ นี่ก็เป็นนั่นกุ้ง แชบ๊วย นะ นี่ก็หอยแครงงูดูดหวยจบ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  <laughs> นี่ก็ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งทะเลเนาะ แล้วก็ ยำปลาดุกฟู บื้อ มามากินกันครับทุกคน ส้มตำทะเลอืม อยากกินปลาแดกนั่นเด้มาทะเลก็ได้จักเป็นหยัง <laughs> เป็นคือกันบ่สามสี่ อืม อืม ดี เฮ้ยปลาร้าร้านนี้แซ่บเลยวะ เฮ้ยเขาท่าเว้ย กุ้งครับพี่น้องเป็นกุ้งเผาเนาะ คืออยากกินกุ้งเอามาทะเลอยากกินกุ้ง แต่ลางเที่ยกะมาทะเลก็อยากกินหมู <laughs> ผมนี่ก็แปลกคือกันครับจักเป็นหยัง อืม จิ้มซีฟู้ดครับ กุ้ง อืม โคตรดีอ่ะ บักฮุง อืม อืม คุณซิบอกหอยแครงเนี่ยป่ะเนี่ย โอ้ยเลือด อืม บักหอยแครง ฮ่า อืมถนัดดูด <laughs> อืม เรื่องหอยแครงไว้ใจผม อือหือน้ำจิ้มเยิ้มๆ มา อือหือ อุ้ย ถ้าปูสดปูจะหวาน ถ้ากุ้งสด กุ้งจะหวาน ถ้าเงินสดก็ ก็ดี <laughs> อะไรวะ อืมดีเลย มาบะนี่เป็นบักกุ้งครับ กุ้งจ้ำมัน บักกุ้งครับพี่น้อง อือดอกนี้นะ อืม อื้อหือ ปลาแดกเขาแซ่บอ่ะ ผมว่าต้มเองเนี่ยปลาแดกร้านเนี่ย อืม นัวบะโดด อื้อหือ ยอดที่สุดอ่ะ Cheers เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ดึกแล้วครับ สี่ทุ่มกว่าแล้ว จะพักผ่อนเข้านอนแล้วเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับสิเก็บภาพบรรยากาศ พัทยาหาดจอมเทียนนะครับผมที่ Beach House Camp ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ตอนนี้ขอตัวไปนอนกันเด้อ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม ไป โอ้ย Good morning ครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าที่ Beach House Camp นะครับ บรรยากาศทะเล พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นเนาะ ทะเลก็ดูสวย เช้านี้ก็ ถือว่านอนหลับแซ่บมากเลย หลับสบายมากเลย แอร์เย็นฉ่ำ หลับฝันดีเลย อากาศดีนะ อืม น้ำซุปแซ่บ แทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย เช้าๆแบบนี้ เดินมาเล่นริมชายหาดเนาะ มารับ แสงเช้ากันหน่อยครับ กับวิวทะเล หาดจอมเทียนครับผม <laughs> เออ สวยดีสวยดี ปกติอะตื่นเช้ามา เก็บของรอเช็คอินเออเช็คเอาท์กลับบ้าน อันนี้ตื่นเช้ามาครับ กินข้าว เดินมาเล่นชายหาด สัมผัสน้ำทะเลบ่อยๆบ้าง <laughs> ลองเปลี่ยนดู <laughs> เออ
ไม่หนีร้อนก็หนีรัก ไม่หนีหน้าที่การงานก็หนีความวุ่นวาย พัทยาก็ยังเป็นสถานที่ที่เป็นตัวเลือกต้นๆของการเดินทางมาเยือน เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจ โยนทิ้งความเศร้าโศก ความเสียใจ ปล่อยมันไป ลองฟังเสียงคลื่นทะเลดูสิ มันยังบอกให้เรา สู้ สู้ จนกว่าจะพบกันใหม่ พัทยา